สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ เรื่องราวของโชคดีมีลาภค่ะ มีลาภผลอะไรบ้าง เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงนะคะ สำหรับไพ่นี้ก็ของเพื่อนบ้านนะคะ ฝ่ายตรงข้าม ญาติมิตรพี่น้อง หรืออีกฝ่ายที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือชาวสิงห์ เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะมาเริ่มกันชาวราศีสิงห์ค่ะ โชคดีมีลาภอะไรบ้าง อืม ด้านผลงานค่ะ กัมมะกิจธุระนะคะ อ่า ในรอบเจ็ดปีนะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งปีเหลือหกปี มฤตยูผันผวนปรวนแปรไป ได้เดินทางไปหลายถิ่นที่เลยค่ะ เพื่อการงานแม้จะ เปลี่ยนการงานอะไรไปเกี่ยวข้องกับมวลชน ฝูงชนผู้คนนี่ก็ เข้าไปเกี่ยวข้องกับอุปสรรคปัญหาต่อสู้นะคะ อ่า ก็ ไปสู่ความรุ่งเรืองของการงานค่ะ กัดไม่ปล่อยค่ะ สู้สุดใจขาดดิ้นแล้วหวงแหนเอาไว้เลยนะคะ มีพลังเท่าไหร่ใส่เต็มที่เลยกับการงาน ยาวๆค่ะ เหลือหกอีกปีเต็มฤตยูเล็งไปที่ความมั่นคงผูกพันพันธุนะคะ บ้านค่ะ งานนี้ก็จะมีพลังสร้าง หนักเหนื่อยเช่นไรก็ยังมี หุ้นส่วนนะคะ เล็งลัคนาดาวเสาร์เล็งลัคนา ก็ได้ลาภผลเงินทองการงานด้วยประสบการณ์การค้าค่ะ สู้สุดใจขาดดิ้นค่ะ พละกำลังแต่ก็อย่าประมาทนะคะ หนทางเดินของชีวิต ก็ เศรษฐกิจการเงินนะคะ มีเข้ามา ก็อีกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมผูกพันกับชาวราศีสิงห์ค่ะ ก็ต้อง ดำเนินชีวิตนะคะ ด้วยความเข้มแข็งเข้าไว้ค่ะ มีฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องก็อะไรที่ทุกข์ ก็ถอยไปให้ห่างนะคะ อยู่กับสิ่งที่นำพาให้มีความสุขค่ะ ขยายผลออกไป มุ่งไปที่การงานกิจธุระนะคะ อย่าหวั่นไหวค่ะ อันนี้ตัวตน ที่ไปเกี่ยวข้องกับ การเงินรายได้ลาภผล มีบุญบารมีเก่าสร้างสมไว้ก็อย่าลืมนะคะ ไปไหนไกลๆก็อย่าลืม เข้าวัด ฟังธรรมถือศีลปฏิบัติธรรมให้แสงสว่างกำลังใจให้กับตนเองนะ เหรียญก็มีสองด้านนะคะ อย่าหวั่นไหวและไหวหวั่นนำด้านดีมาใช้ให้กำลังใจตนเอง มุ่งมั่น ก้าวไปข้างหน้านะคะ อุปสรรคจะเป็นอย่างไร ผลบุญบารมีที่สร้างไว้ช่วยชาวราศีสิงห์ได้ค่ะ เกี่ยวข้องกับ ความสวยความงามนะคะ งานสตรีงานยินดีบริการงานนี้ ก็ มีการ เข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ ถูกโฉลกโชคเฉลา ก็ถ้ามุ่งมั่นตั้งใจแล้วลงมือทำนะคะ มีหุ้นส่วน สตรีแม่แม่นารีอุปถัมภ์นะ การค้านี้ได้รับการผลักดันช่วยเหลือนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ค้านะคะ เสาเล็งลัคนานะคะ เหลือวันเวลาอีกหนึ่งปีครึ่งนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้ ก็จะได้พบกับการได้ดูแลคุ้มครองร่วม สนับสนุนให้ชาวราศีสิงห์ได้พบกับลาภผลการเงินรายได้ จากหุ้นส่วนค่ะ บุญบารมีเก่าสร้างไว้ค่ะ ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะ เก่งวาสนาเห่งนะ คนเก่งคนดีคนหนึ่งนะคะ นะก็มีเหตุการณ์กิจธุระการงานผันผวนปรวนแปรเปลี่ยนแปลงไปนี่ก็ได้ พบกับ ความจริงนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ อยู่บนพื้นฐานของความจริงมีคดีความอะไรก็ชนะนะคะ มีโอกาสได้รับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆนะ ก้าวไปสู่องค์กรห้างร้าน ข้าราชการ งานมั่นคง โรงเรือนโรงงานโรงแรมมีโอกาสได้ รับการสนับสนุนให้เป็นหัวหน้างานนะคะ มีความมั่นคง กับการงานอาชีพใหม่ๆค่ะ ทำงานใหญ่สุขุมรอบคอบนะอยู่บนพื้นฐานของความจริงนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านายให้ดูแลบริการจัดการมีความเป็นผู้นำพาให้ ครอบครัวนะคะ สำเร็จค่ะ คนเก่งวาสนาเฮงค่ะมาดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านนี้ก็ได้ลาภผลการเงินจากความเฉลียวฉลาดนะคะ เป็นสตรีนารีบุรุษผู้ทรงพลังนะคะ การลงทุนของเขาหรือเธอนี้ ก็มีการวางแผน สู่รุ่งเรืองความรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ เป็นนักต่อสู้ค่ะ คนเก่งนะคะ ปรารถนาสิ่งใด อ่า มีโอกาสได้จะเจอกันนะคะร่วมลงทุนการค้าเป็นหุ้นส่วนค่ะแต่เขาคนนี้ มี ความเข้มแข็งทางสติปัญญานะหาลาภผลการเงินรุ่งเรืองเป็นคนต่างถิ่นค่ะ อ่านะมีโอกาสร่วม ร่วมลงทุนร่วมการงานกันนะคะอยู่บนพื้นฐานของความจริงคนเก่ง บวกเฮงมาเจอกันนะคะทำงานใหญ่สุขุมรอบคอบ วางแผน มีคดีความอะไรก็ ชนะนะคะทั้งคู่นี้ มีบุคลิก ชอบลงมือทำในสิ่งเดียวกันค่ะ มีความเป็นผู้นำบริหารจัดการการปกครอง เดินหน้าต่อไป สู่ธุรกิจการงานอ่ะแต่ก็ระวังคนนี้ด้วยนะคะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะ เขา ก็ไม่ประมาท ชาวสิงห์เหมือนกันนะคะนะความแน่นอนที่ว่าแน่นอนนั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ทางนี้เขา มี เหลี่ยมมีคมนะเฉลียวฉลาดนะคะ นะ เป็นคนขยันค่ะ มีเรื่องราวของอ่า อ่าไม่ชัดเจนนะคะระมัดระวังเพื่อนบ้านนะคะหรือ เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติร่วมกิจวัตรการงานร่วมกันค่ะ อ่าภายใต้พรหมลิขิตจัดให้นะคะอ่าอันนี้เป็นคนดีนะคะอ่าแต่อ่าศีลธรรมจริยธรรมก็ นำมาอ่าพลิกพลิกแพลงนะคะนะก็ต้องระมัดระวังเขาค่ะ ภายใต้พรหมลิขิตจัดให้นะเครือญาติพันธุครอบครัวผูกพันกันในโรงเรือนโรงงาน ร่วมไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าเขาคนนี้ก็เพื่อนบ้านนี้ใครสักคนที่ชาว สิงห์มาเกี่ยวข้องนี้เขา นะ แล้วก็ ให้ผลประโยชน์ที่ตนเองก่อนนะก่อนที่จะให้ใครนะคะ คนขยันหมั่นเพียรนะคะ ลึกลับซ่อนเร้นหน่อยภายใต้พรหมลิขิตจัดให้ตามติดกันมาหลายร้อยภพหลายร้อยชาติ เขามาเอาคืนนะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญไม่มีค่ะบนโลกใบนี้ อ่านะ ถ้าเป็นคนรักคู่รักนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันก็มีเหตุการณ์ผันผวนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปถ้ามาเจอเจอกันอีกครั้งก็เป็นมิตรที่ดีได้แต่ถ้าจะให้เป็นคนรักคู่ครองคู่ ร่วมการค้านี่ก็ ก็ต้องระมัดระวังเพื่อนบ้านนะเขารักเธอคนนี้นะคะ ศัตรูในร่างมิตรหรือมิตรในร่างของศัตรูค่ะ สรุปแล้ว บนโลกใบนี้ไม่มีใครที่เป็นศัตรูจริงนะคะ เป็นเพื่อนร่วมโลกค่ะ ก็ระมัดระวังค่ะทั้งคู่การเงินของชาวสิงห์อันนี้มีนอกมีในเรื่องราวของ การไปสู่ความสำเร็จนะคะ ยังปรารถนา สิ่งต่างๆมากมายค่ะเพื่อนบ้านค่ะ โชคดีมีลาภนะคะ